สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับบอยซอยทุกลีกนะครับสำหรับเมื่อคืนก็แสดงความยินดีนะครับทางหน้าช่องและ สมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับต้องบอกว่าใครที่เป็นครอบครัวเดียวกับบอยซอยทุกลีกนะครับที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี กันนะครับบวกทุกตัวเน้นๆกันทุกโครงการนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าโครงการ อยู่เป็นครอบครัวเดียวกับบอยซอยทุกลีกนะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับโครงการสองนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ของ โคแอดอีเกิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอาแจกนะครับผมสำหรับคู่นี้สถิติที่พบกันห้านัดล่าสุดนะครับอาแจกชนะสองเสมอหนึ่งนะครับโคแอดอีเกิลชนะหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ โกแอดชนะ สองหนึ่ง เสมอ ศูนย์ศูนย์ อาแจกชนะ สามศูนย์ อาแจกชนะ สี่ศูนย์ นะครับสำหรับผลงานสถิติห้านัดล่าสุดนะครับเรามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับ โกแอดอีเกิลนะครับห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดโกแอดอีเกิลชนะอูเทคนะครับ สองหนึ่ง แพ้ให้กับกัมบู สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกับเอ็นเมน สองสอง ชนะโตเวนเต้ สองศูนย์ นะครับแพ้ให้กับสปาร์ตาล็อตเตอร์ดัม สองหนึ่ง นะครับเรามาดูผลงานของอาเจกันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดก็อาจจะแพ้ให้กับเฟยินูดนะครับสามประตูต่อสองชนะอีเลนวินสี่ประตูต่อสองนะครับแล้วก็ชนะไนเมเกน หนึ่งศูนย์ ชนะเดอะคราฟนะครับผม สามศูนย์แล้วก็ชนะ วิเทสนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับผลงานของอาแจกก็ยังดีอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไปเย่าหรือเยือนนะครับผมก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับยิงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมดูจากการวางแผนแล้วนะครับในส่วนของโคแอดอีเกิล นะครับวางแผนอยู่ที่ สองสี่สี่นะครับผมก็ถือว่า ทั้งทั้งรับและก็ บุกนะครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับบุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอาแจกนะครับตาวางแผนอยู่ที่สามสามสี่นะครับอันนี้บุกแน่นอนนะครับเพื่อที่จะเก็บแต้มไม่ได้เพื่อที่จะทำประตูให้ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะผมวิเคราะห์ดูแล้วว่า จากสถิติและผลงานนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายของทีมเยือนอย่างอาแจกนะครับผม ไม่น่าจะเป็นงานยากที่จะ เอาชนะได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับปาราบอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับผมขอเชียร์อาแจกดีกว่าครับอย่างน้อยๆ สองศูนย์ มีแน่นอนครับขอไปทางอาแจกครับเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นคู่ของ โคเปนเฮเก้นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนอร์ทเชลแลนด์นะครับผมสำหรับคู่นี้โคเปนเฮเก้นเปิดพาราที่ครึ่งควบลูกนะครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดโคเปนเฮเก้นชนะสองเสมอสองนะครับนอร์ทเชลแลนด์ชนะหนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนอร์ทเชลแลนด์ชนะชนะ สามหนึ่ง โคเปนเฮเก้นชนะ หนึ่งศูนย์ โคเปนเฮเก้นชนะ ห้าหนึ่ง แล้วก็เสมอ สองสอง นะครับมาดูผลงานโคเปนเฮเก้นห้านัดล่าสุดกันบ้างครับห้านัดล่าสุดนะครับ ชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับบาน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะวีบอก สองหนึ่ง ชนะ ออสเซนนะครับ สี่หนึ่ง ชนะโอเนเซ่ เจ็ดศูนย์ ชนะเวเชนนะครับ สองศูนย์ นะครับถือว่า ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับโคเปนเฮเก้นนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนอย่างนอร์ทเชลแลนด์นะครับผมเป็นทีมอันดับหนึ่งนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ผลงานก็โอเคพอใช้ได้ครับห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะบอนบี้ สองหนึ่ง ครับเสมอกับวีบอก หนึ่งหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับ ซิงเกบอกนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะอาวุธ สามศูนย์ ชนะโอเรนเซ่ สี่สอง ครับถือว่าผลงานยังดีอยู่นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ผมได้ดูจากผลงานนะครับผมบวกกับสถิตินะครับ ผมคิดว่าสำหรับคู่นี้น่าจะเป็นบ้านไข่บ้านมันอยู่นะครับผมสำหรับโคเปนเฮเก้นเองผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับเล่นในบ้านก็ชนะนะครับผมแล้วยิงได้เยอะด้วยนะฮะสำหรับคู่นี้ถือว่าโคเปนเฮเก้นเปิดปาราที่ครึ่งข้อลูกไม่สูงนะครับผมขอเชียร์ในส่วนของเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเก้นครับ เรามาสรุปกองการสองกันอีกรอบนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ ผมเชียร์ไปในทางคู่ของอาแจกครับคู่ที่สองนะครับผมเชียร์ในทางของโคเปนเฮเก้นครับสำหรับคืนนี้ครับฟันธง เยี่ยม